และนี่คือมหกรรมการรวมตัวคนโกหกที่เยอะที่สุดในโลก นี่คือเกม Among Us
เย้
เย้ไอพวกขี้โกห
โกหกแปลว่าอะไรครับ
ไม่เราไม่
ไม่รู้จักเลย
ก
โกหก
ฮะ
อ่าซึ่งในครั้งนี้ฉันบอกเลยนะว่าฉันพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเล่นทุก
ดูหน้าฉันฉันก็มาโกหก
role ที่มีใน Among Us เลย ลูกเรือเนี่ยจะมี role ทั้งหมด ห้า role ด้วยกันจะมีช่างซ่อมท่อที่สามารถมุดท่อได้
โอ้โห
Guardian Angel เมื่อตายแล้วก็จะกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่ใส่เกราะให้เพื่อนได้ นักวิทยาศาสตร์มีแท็บเล็ตคอยดูชีพจรได้เสมอ และ role ที่มาใหม่นั่นก็คือ ลูกเรือ Tracker สายสืบตัวจี๊ดที่แอบติดสัญญาณตามตัวคนที่ต้องสงสัย และคอยมองพฤติกรรมว่าคนนั้นเนี่ยเป็นฆาตกรหรือเปล่า ลูกเรือ Noise Maker เมื่อตายแล้วจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนไปยังลูกเรือคนอื่นๆ มาที่จุดเกิดเหตุทำให้ฆาตกรเนี่ยต้องรีบซ่อนตัว ไม่งั้นโดนจับได้แน่ๆ ฆาตกร Phantom นักฆ่าที่มีวิชาหายตัว ลอบเร้น ลอบฆ่าและหายวับกับตา ไม่มีใครหาเจอแน่นอน แต่ต้องระวังดีๆ เพราะวิชานี้ใช้ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ฆาตกร Shapeshifter เราเคยเจอฆาตกรตัวนี้มาแล้ว เขาเป็นนักปลอมตัวที่แยบยลมากๆ ระวังนะ อาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ใช่เพื่อนเราเลยก็ได้ และนี่ก็คือ role ทั้งหมดที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้
พร้อมเลยครับ
พร้อมครับผม
พร้อมลุยยังอ่ะ
พร้อมครับผม
พร้อม
เย้
เย้สุกู
ไปเลยยาฮ
ลุย
ูเราจะได้เป็นอะไร crewmate ที่มี role เป็น crewmate คือจะไม่มี role รอบเนี่ย แต่ก็ไม่แน่นะ ก็อาจจะจับคนได้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นทำ quest ทางด้านซ้ายนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะมีแบบว่าคนที่เขาเอ่อจะต้องทำ quest อ่าพี่ไม้ พี่ไม้กับเอ็กคอสอยู่ตรงนี้ แต่จะดึงขยะเบาๆอึบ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 โอเค สวย ไปแล้วครับ อย่านะ อย่า ไม่ต้องมายุ่ง ตรงเนี้ยไม่ต้องมาเลย อุ้ยมีภารกิจค่ะแจงวิ่งขึ้นไปข้างบนดีกว่านะคะ หรือว่าตอนนี้จะมีศพหรือเปล่าเอ่ยอ่ายังไม่มีศพอุ๊ยพี่ชาโม่ use กัน use โอเค ลงบันไดมา แล้วก็ลงมาต่อเรื่อยๆนะครับผม เพื่อที่จะไปทำ quest และแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้น อ่า คนเยอะนะตรงเนี้ย ใครอยากอยู่อยู่เลยครับ ใครอยากอยู่อยู่เลยครับตรงนั้นอะแจงไปดีกว่า พี่ไอไอปังกับพี่โซนี่คือแบบว่าทำไมเขาชอบทำตัวติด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 กันไอคอร์ดอยู่กับพี่แป้ง เจอพี่แป้งพอดี แจงวิ่งขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะทำ quest ก่อนดีกว่า โอเคครับ quest นี้ทำยังไงล่ะเนี่ย โอเค จูนสัญญาณ อุ๊ย พี่โซขึ้นมาทำไมอะ
ไม่ปล่อยให้เขาได้เฉิดฉายหน่อยเหรอ คนคนนี้
ศพอยู่มองไหน
อยู่ตรงห้องแลบที่วางเพชรอะฮะเรียงเพชร
ข้างล่างเลย
จังหวะตายน่าจะวางน่าจะมีคนเหยียบเห็ดแต่ผมเห็นพี่อิ๋วเดินสวนกับผมออกมาจากควัน
อ้าว
เฮ้ยเรียงเพชรนี่เขาตายตรงไหน
ผมเจอพี่กิตนะ ผมเจอพี่กิตด้วย
แต่เมื่อกี้หนูเห็นพี่คิวเดินมาจากทางที่พี่กิตบอกด้วยนะ
เขาตายตรงไหนของห้องแลบครับ
ผมมาจากข้างบน
อยู่นอกห้องอยู่นอกห้อง
ผมพยายามจะ sabotage พี่ใจเย็นก่อนค้านอะไรครับพี่
อีคิวเดินลงมาสวนฉันจากทางด้านล่าง
ก็ผมไปทำภารกิจมาตอนแรกจะไปช่วย sabotage ไงแต่พอเสร็จแล้วผมก็เลยไปทำภารกิจตรงนั้นพอดีก็เลยเดินลงมาครับผม
โอเคก็ได้
ทำภารกิจอะไร
แต่ว่าคนแรกที่เห็นก็คือเห็นพี่อิ๋วหรือไง
อ่าใช่ผมเห็นพี่อิ๋วเดินเดินสวนกับผมออกมาจากควัน
เออแต่พี่อิ๋วเอาเหมือนเอาหน้าซุกเห็ดนะ
อ้าว
ผมก็เท่ๆผมก็เดินเท่ๆผมอ่ะ
อ๋อ
เออ
หน้าซุกเห็ด
ทำไมอ่ะผมเดินแล้วผมผิดอะไรผมเดินไม่ได้เลย
เหรอ
พี่ไม่เซียนด่านใช่ป่ะ
เดินสะดุดเห็ดแกล้งๆแล้วก็แบบแอบปัดๆหรือเปล่า
พี่แกล้งเป็นมือใหม่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ผมเชื่อว่าถ้าเขาเป็นเป็นคนทำจริงๆเขาไม่โหวตหรอกค่อนข้างบริสุทธิ์ผมว่านะ
หนู
ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ทำเพราะว่าหนูยังเห็นหัวพี่กิตหลับอยู่เลย
ผมก็ว่างั้นแหละพี่กิตแบบเป็นคนจิตใจดี
จังหวะเห็ดฟุ้งอ่ะผมเดินออกจากออกจากควันเห็ดเลย
แม่ผมยืนยันให้พี่กิตได้เพราะผมเห็นพี่กิตไกลๆอยู่
ผม
ยืนยันให้พี่แป้งได้
ยืนยันให้หนูได้
เราเจอกันได้ไหม
ผมสงสัยชาโมคุงแปลก
ๆชาโม
ชาโมคุงจะเป็นอีกแล้วเหรอ
เพราะ
หนูชาโมดีกว่าสงสัยด้วย
เพราะว่า
พี่โมอยู่ตรงไหน
พี่โมไม่เห็นพี่โมเลยไม่เห็นพี่ชาโมเลย
ไม่ไม่ไม่คนที่เห็นผมก็คือ zbing ไง แล้วไม่พูด
เฮ้ย
เดี๋ยวพวกคุณโหวตอะไรกันเดี๋ยว
เรามีเรามีหลักฐานเรามีเรามีพยานอะไรหลายๆอย่างแล้ว
เออ
skip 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 skip
จริงๆแล้วอ่ะ
มีเวลาอยู่พอสมควรนะเดี๋ยวก่อนดิเราอยากให้เต๋าเขาตายฟรีดิเขาจะเหมือนน่าสงสารเหมือนป๊อปนะเหมือน
เขาโหวตกันหมดแล้วพี่อิ๋วโหวต
ไม่อยากให้เต่าตายฟรีงั้นเรามาสวดมนต์ให้เขาดีกว่านะ
อุสลาทำอะไรล่ะ ไม่คือผมมาอยู่
พี่อิ๋วโหวตพี่อิ๋ว
ก่อนก่อนมีโหวตอ่ะผมมาอยู่ข้างบนแล้วผมก็จะจะเข้าไปขุดเออ
ไอ้ฆาตกรคุณเล่น
สงสัยพี่อิ๋วมากแต่ว่าพี่อิ๋วเนี่ยมีส่วน
เออคนที่เห็นผมคือแป้งอ่ะ
แต่ว่าต้องมีคนตายแน่เลยว่ะ รุน ขออันนี้แป๊บนึง ดูสัญญาณก่อน โอเค อันนี้ยากนะบรรจูนยากอ่ะ เดี๋ยวขอไปส่องกล้องแป๊บนึงนะคะเพราะว่าอยากรู้ว่ามันจะมีคนที่เขาแบบว่าตายฝั่งนู้นหรือเปล่า แล้วอันนี้ก็ขยันปิดจังเลยเราก็เราก็ขี้เกียจเปิดซะด้วยนะ ไป เนี่ยเห็นปะแจงก็เลยมาดูกล้องช้าเลยหน่อย ดูสิ มีอุ๊ย eva ทำ quest อยู่ ไม่มีคนมา อ่ะฮะ มีศพไหมฝั่งเนี้ยไม่มีศพ eva ทำ quest อยู่คนเดียวเลยนะนั่นน่ะ eva นี่เสี่ยงนะ ยังไงครับพี่กิตอ่าพี่กิตไปแล้ว ตรงนี้ไม่มีคนเลยแฮะอุ๊ยสมณีกับ zbing วิ่งมาอุ๊ย
เอ็กคอร์สมันแปลงร่างเอ็กคอร์สมันแปลงร่าง
เอ็กคอร์สทำไมอ่ะ
มันแปลงเป็นมันแปลงเป็นใครครับพี่โม
มันแปลงเป็นพี่อิ๋วเมื่อกี้ใครอยู่ในห้องสองคนว่าเจนหรือตะกิดป่ะอยู่ด้วยกันนะเมื่อกี้ที่ผมวิ่งหนีหนีคิว
พี่ผมจะพี่ผมจะแปลงร่างได้ยังไงผมทำ quest อยู่ทางซ้ายมีพยานให้ผมเยอะมากผมอยู่ทางซ้าย
เอางี้ถ้าเกิดว่าอีคิวพูดคำว่าผมน่ะก็เป็นมนุษย์นะแล้วพี่จะ
คิวพูดที่เราคิวเราพูด
เชื่อผมสิผมน่ะก็เป็นมนุษย์นะเชื่อผมเถอะ
ไม้แตกไม่หมด
เชื่อผมเถอะผมเป็นภารกิจทางซ้ายทุกคนกำลังไปผิดทาง
ไม่อีคิวรอบเมื่อกี้กับรอบนี้มันต่างกันอย่างสิ้นเชิง
แสดงว่า
ไม่ง่ายกว่าเดิม
ไม่ผมบอกได้พี่แชมป์แล้วกัน
เอา
เฮ้ยมีคนจิ้มกับจิ้มพี่โม
ก็
ก็คิวไงตื่นเต้นอะไร
พี่โม
สงสัยนะ
ก่อนเราคงได้พบกัน
อุ้ยฆาตกรถูกไหมไปแล้วฉันเหม็นกลิ่นฆาตกร
แจงไปกับพี่โมดีกว่าพี่โมนี่น่าปลอดภัยแป้งป๊อปอยู่ด้วยกันนะแป้งป๊อปอุ๊ยพี่โมสีม่วงพี่กิตสีม่วงพี่โมสีม่วงซิปโอเคพี่โมปลอดภัยไปดูสิอุ้ยตรงนี้ฆาตกรแห่งเมฆหมอกพี่โซวิ่งเข้าหมอกมาเจอศพไหมไม่มีอะไรทั้งนั้นอุ้ยเดี๋ยวนะพี่โซพี่โซเหมือนหาอะไรอยู่ปะเอ๊ะพี่โซหาอะไรอะอุ้ย
อ้าว
พี่โซทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
เออพอดีพี่พี่อะตรวจที่พจรได้ แล้วทีเนี้ยพี่ก็เห็นปางตาย ทีนี้พี่ก็เลยเดินหาศพ
สรุปมันตายหรือปางตาย
อาการปางตายนะ
ปางตายแบบเจ็บแบบปางตาย
มุมห้องเลย
แจงขอพูดนิดนึงค่ะ คือเมื่อกี้แจง
ไม่ฟังไม่ฟังเสียงฆาตกรไม่ฟังไม่ฟัง
ตัวเองหรือเปล่าก่อนตอนเนี้ยเพราะว่าแจงมีพยานและหลักฐานนะครับเมื่อกี้แจงวิ่งมากับพี่ชาโมกับพี่กิตเอ่อไต่เชือกมาทางด้านขวาแล้วแจงไปนั่งดูกล้องแจงส่องกล้องเห็นพี่โซวิ่งไปอยู่ดีวิ่งไปพี่โซวิ่งไปทางซ้ายแล้วก็มีการโหวตเกิดขึ้นซึ่งแจงจะการันตีและปูให้ได้ก็คือจะมีแจงมีพี่กิตมีพี่ชาโมคุงครับผม
และพี่ด้วย
อ่ะพี่พี่โซด้วยอีกคนหนึ่งแล้วกันพี่โซดู
ใครอยู่ในเหมือง
ผมไม่
ใครอยู่ในเหมืองกับผมอะ
ตอนเนี้ยแจงอ่ะแอบสงสัย maser แจงคิดว่า maser ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โหวตตามความรู้สึก
ผมอยู่คนละทางเลยขวาล่าง
ป๊อปโสดเด้อ
อ้าวอีกแล้วพี่ก็เจอคนอื่นตั้งหลายคนเนี่ย
ก่อนไม่ใช่
เออ
เอ้ย
อ้าว
อะไรวะจะไปทำไม
หนูเชื่อว่าเจบริสุทธิ์ผุดผ่อง
บริสุทธิ์ผมบริสุทธิ์จริง
ๆพี่กิตทำแก้ไขสัญญาณอยู่โซวีพี่โม่เป็นไงมั่งป๊อปโซเดอร์แล้วเจกับพี่แป้งล่ะยังไงเจยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรเจงว่าพี่แป้งน่าสงสัยจัดพี่กิตตายแน่เลยถ้าพี่กิตตายก็คือเจพี่แป้งโอเคนะทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยต้องการความช่วยเหลือจะต้องการความช่วยเหลือแจงบอกแล้วว่าเจอ่ะเจพี่แป้งอ่ะเมื่อกี้เจอยู่ตรงศพเลยไม่เห็นได้ยังไงคะมันอยู่ตรงประตูเลยศพของพี่กิตอ่ะ
แต่เมื่อกี้
มีด้วยเหรอ
มีในห้องที่พวกผมเข้าไปอ่ะแล้วผมวิ่งขึ้นมา
แล้วแล้วถ้าไม่มีเขาจะโหวตได้ไง
เออ
ไม่ใช่แต่พี่พี่ผมมาอยู่กับแป้งด้วยนะแล้วก็มีเจด้วยแต่ไม่เห็นศพนะแป้งเห็นเหรอ
ตาอยู่หน้าประตู
พี่แป้งอยู่ตรงไหน
ความสับเพร่าของหนูเองหนูเอาหน้าจุ่มเจมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นเกมแต่เมื่อกี้หนูดันเห็นกล้องกล้องขยายกล้องส่องทางไกลหนูก็เลยกดกล้องส่องทางไกลจนไม่เจอสิ่งผิดปกติ
ผมก็อยู่ข้างหลังพี่แป้งเมื่อกี้
แจงจะเล่าให้ฟังนะคือแจงวิ่งมาใช่ไหมแจงเห็นเจอ่ะอยู่แล้วแจงเห็นศพพี่กิตอ่ะค่อยๆล้มลงไปแล้วเจก็วิ่งผ่านศพที่ค่อยๆล้มลงไป
ไอ้ผมมาเห็นแจงวิ่งตามมาอยู่แต่ผมไม่เห็นศพพี่กิตนะ
ศพอยู่ตรงเท้าเจเลยไง
เอาดี
เออ
มีด้วยเหรอ
แล้วแต่ว่าแอบสงสัยเมื่อกี้พี่ป๊อปอยู่ไหนครับ
เพราะว่าเมื่อกี้พี่แป้งก็อยู่ในห้อง
เมื่อกี้อยู่กับแป้ง
พี่ป๊อปเพิ่งวิ่งเข้าห้องไปเหรอ
แป้งป๊อปเจอยู่ด้วยกันนะเมื่อกี้
ไม่อยู่สามคนแต่ไม่เห็นไงพี่ไม่เห็นเหมือนกัน
ถูกต้องหรือว่ามันก่อนหน้านั้น
เออ
แล้วมันมีฆาตกรหายตัวหรือเปล่า
ไม่ไม่แน่นะเพราะว่า
ไม่ถ้าฆาตกรหายตัวมันจะฆ่าไม่ได้แจงอะสงสัยตอนเนี้ย
ไม่ใช่คือฆ่าก่อน
เจพี่ป๊อปอะเพราะพี่ป๊อปคือคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นน่ะ
จุ๊บแจง
แต่เจวิ่งผ่าน
แป๊บนึงจุ๊บแจงถ้ามีสามคนแล้วพี่จะกล้าฆ่าไหมเป็นไปไม่ได้
เมื่อกี้อยู่ในห้องกันสามคนเลยนะ
แน่นอน
เอ้า
หรือเจพี่ป๊อปวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โมช่วยด้วย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมแน่นอน
เจเจวิ่งผ่านศพนะเว้ย
ผมยังไม่เห็น
ของผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดเนี่ยคือเจ
เจเฉย
เจเห็นเจวิ่งผ่านศพอะ
ไม่แต่ฉันว่าเจไม่ใช่ฉันว่าป๊อป
ไม่เจงเจงเห็นเจวิ่งผ่านศพยังไงเจก็น่าสงสัยป้าพี่แป้งเอาดีๆถ้าพี่แป้งแบบ
เลยนะว่า
ถ้าพี่แป้งพูดอย่างเงี้ยคนอื่นเขาจะสงสัยพี่เอานะ
ประเด็นคือเจอะเมื่อกี้พี่เอาหน้าจุ่มเจตลอดแล้วคือพี่อยู่กับเจสองคนตลอด
ก็พี่เป็นฆาตกรคู่กันหรือเปล่า
ก็มีพี่ป๊อปพี่ป๊อปเข้ามาพอพี่ป๊อปเข้ามาแล้วก็
ก็พี่เป็นฆาตกรคู่กันหรือเปล่า
พี่ก็ต้องโดน
เองแล้ว report แล้วมาโยนให้ผม
ไม่ใช่ค่ะคุณวิ่งเข้าไปก่อนแจงจะกล้าฆ่าได้ยังไงแจงวิ่งตามมาทีหลังฮัลโหล
หนูยังเชื่อ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
โอ้โห
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ครั้งนี้พี่จะจับตามองเจคนเดียว
ไม่ทำ quest แต่จะอยู่กับพี่โมมาพี่โมตัวเหลืองพี่โมตัวเหลืองอย่าไปอย่าไปโดนเห็ดเหยียบนะอย่าเหยียบนั่นพี่ป๊อปเหยียบเห็ดไหม
ไม่ใช่
พี่ป๊อป
พี่ป๊อปเหยียบเห็ดไหม
พี่ไม่ได้เหยียบเห็ด
พี่ป๊อปเหยียบเห็ด
ไม่ใช่ละ
เชื่อใจจุ๊บแจง
มีคนปลอมตัวเป็นพี่เปล่า
ไม่ใช่ไม่น่าปลอมตัวได้เพอเราวิ่งมาพร้อมกันพี่ป๊อปเหยียบเห็ดแจ้งว่าพี่ป๊อปกับเจอ่ะเป็นณสถานการณ์นั้นอาจจะเจอาจจะแบบว่าฆ่าไม่ทันก็ได้แล้วแบบพี่ป๊อปฆ่าพี่แป้งไม่ทันเพราะพี่แป้งอยู่ในห้องนั้นก็ได้แต่แจมเห็นพี่ป๊อปเหยียบเห็ด
พี่ไม่ได้
แต่พี่โซไม่ได้เป็นแน่ๆเพราะว่าพี่โซวิ่งลงมาพร้อมกับแจงอยู่ออกนอกมาวงหมอก
แต่พี่อะสงสัยจุ๊บแจงละถ้าจุ๊บแจงแบบ
ครับผมแล้วแต่เลยพี่ป๊อปเป็นคนเหยียบเห็ด
ผมโดนเหมารวมผมโดนเหมารวม
พี่แป้งโหวตไปโหวตแฟนของคุณซะและเตรียมตัวเจ
โสดเด้อต้องโดนแน่และเจจะเป็นคนต่อไป
เออ
ให้ผม
ลาก่อน
คุณกำลังเสียบุคลากรดีๆไปหนึ่งคน
หยุดเลยไอ้หนวด
เจจะไปกับพี่โซไม่สนออกไปเจ
ผมบอกเลยคนต่อไปที่จะได้ออกจากที่นี่มีแค่คนที่อยู่คู่กันกับเขาเท่านั้นมีอะไรจะสั่งเสียไหมพี่โส
ฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เจ
ล้อเล่นล้อเล่น
ยังไงเจ
ผมเป็น engineer ผมเป็น engineer ผม
engineer อะไร
ขอมอบให้กับเจ
นี่แบบฆาตกร
ผมเป็น engineer
ฉันขอมอบเพลงนี้ให้กับเจเพลงเดียวเลยไม่ใช่เจก็ไม่เป็นใครหรอก
<laughs>
ยังมีหน้ามาสคริปต์
ตรงฆาตกรมาก
ฉันอยู่ในดง
ฆาตกร
แพ้ละแพ้ละ
ฉันอยู่ในดงฆาตกรแล้วเนี่ยอย่าบอกนะ
ขอโทษผมเล่นพลาดโถ่
บอกเลยนะว่าตานี้แจงโคตร เอ็ม วี พี เป็น crewmate ที่ไม่มี role และ เอ็ม วี พี สุดๆด้วย
แล้วประเด็นคือฉัน
ของจริงของจริง
noise maker แต่ไม่มีใครฆ่าฉันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจับจางไม่ต้องพูด
อะไร
ผมอ่ะ ไอ้ป๊อปมันแทงคอผมอ่ะตรงใต้ตีนคุณเลย แล้วมันก็โหวตเอง ตานั้นแล้วคุณอ่ะ ไม่สนใจ
ผมทำ quest
ทำไมมันโหวต
คุณต้องเข้าใจ
มาจากไหน
คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ผมทำ quest แล้วหน้าจอมันบัง มันมองไม่เห็น
เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายคุณคุณชดเชย คุณทำให้ทีมกลับมาชนะ
ผมบอกแล้วยังไงล่ะว่า จากประสบการณ์ของผม เจ
ไม่ต้องพูด
อ้าว